นี่เจ้า อากาศหนาวๆ แบบนี้นะเจ้า น้องๆ ก็จ้วยกั๋นเผาข้าวหลามนะเจ้าเนาะ
หรือว่าเขาเขาว่าเกาหลี
มันติดติดเอีย
เตี้ยติด
ถ้าตุ๊บบ่ได้
นี่บ่ได้กลับมาได้แหละ ฮ้อน ฮ้อนนะ
ขนาดครับผม
เสีย ฮะ น้อย เอาข้าวหลามไปหื้อเมียกะ
เอาหื้อกะ
เฮ้ย รู้จักไม่รู้จักต้องดูไปตรงนี้
สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า เมื่อวานตอนเย็นนะเจ้า น้องๆ ก็ปากั๋นมาเผาข้าวหลามกิ๋นตวยกั๋นเจ้า แล้วคุณสามีนะเจ้าก็ปิ้งหมูตวยนะเจ้า พอดีเปื้อนจะมาแอ่วหาแหมนะเจ้าเนาะ สามีน้องเบญก็เลยจะปิ้งหมูนะเจ้า หื้อเปื้อนกิ๋นตวยนะเจ้าเนาะ แกล้มเบียร์เจ้า นานๆ ทีปะกั๋นนะเจ้าเนาะ วันนี้จะจัดเต็มตี้เลยนะเจ้า เปื้อนน้องเบญเขามาแอ่วหานะเจ้า น้องเบญเขาก็บ่ได้หยุดงานนะเจ้า ก็ทำงานต๋ามปกติเจ้า และเปื้อนๆ นะเจ้า แล้วก็น้องบ่าวน้องเบญตี้มาแอ่วหาก็อยู่ในบ้านนะเจ้า ทำกับข้าวกิ๋นพ่องนะเจ้า เยียะกับกิ๋นหื้อน้องๆ เขากิ๋นนะเจ้า น้องเขาก็ทำงาน เลิกงานมาก็ได้กิ๋นข้าวพอดีนะเจ้า นี่เจ้า ตอนนี้ก็เริ่มเผาข้าวหลามนะเจ้า วันนี้เผาหลายขนาดเลยนะเจ้า พอดีเปื้อนนะเจ้า จะมาแอ่วหาแหมนะเจ้า เปื้อนตี้อยู่โรงงานข้างนอกนะเจ้าเนาะ ก็เลยเผาไว้หลายๆ เลยนะเจ้า
เออ เฮาบ่ได้ว่าใส่กรอบไว้นะ ใส่มาปุ๊บก็พับๆ ซ่อนไว้ใส่ตู้ จากเหรอ
เชฟจากโนนซาน
โนนซาน
อืม เชฟจากโนนซาน
กรรไกรไม่คม กรรไกรไม่คม มันคนตัดไม่เป็น
ยังบ่สุกเตื้อกา
ยังไม่สุก
ตังปู๊นเด้อเป๋นหยัง เชฟจากหยัง
ลาบอย่างเดียว แต่คือลาบไปละ เรียบร้อย
เชฟ เชฟจึงพยอง เนี่ย บรรยากาศ
แต่คืนเหรอ หม้อก็เจ๊ได้ก็ลาบ
อ่า หม้ออยู่
อันนี้ไม่มีนี่ หายไปหมดแล้ว
มันยังไม่สุก มันยังไม่สุก อะไรไหม ควาย
ข้างนอก ข้างนอก
ข้างนอกไหม้ แต่ข้างในไม่สุก
ใช่
อันนี้เดี๋ยวดูดิ ความร้อนต่างกันนะ เห็นไหม โคตรร้อนเลยนะนี่ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะนี่ ไม่เชื่อเอาหน้า หน้าดูดิ เป็นรอยไหม พี่ไม่เชื่อนะ พี่ไม่เชื่อ ผมเชื่อ ผมเชื่อนะ เชื่อผมเชื่อนะ
นี่เจ้า ตอนนี้ก็เปื้อนๆ นะเจ้า ทยอยมาแล้วนะเจ้าเนาะ ข้าวหลามก็เริ่มสุกแล้วเจ้า ปิ้งจิ๊นหมูตวยนะเจ้า น้องประพันธ์ก็ไปอาบน้ำ ก่ำลังลงมานะเจ้าเนาะ แล้วก็ข้าวหลามก็สุกพอดีนะเจ้า หื้อคุณสามีกับเปื้อนน้องเบญนะเจ้า เผาข้าวหลามถ้าเจ้า
แล้วมาอยู่กับพี่แก
หล่นนะ
กูบานี่อย่างไรนี่ ฮะ ถ่ายรูปแล้วเอาเสื้อ เสื้อมามืดตึกฮะ
ฮัลโหล
โอ้ มันน้อยเอ้ย
เดี๋ยวนะ ดูให้ ให้ดู
มา มาแล้วเสียใจอ่ะ
ดู ข้าวหลาม อยากกินบ่
คน
มีด มีดมันหนาละเหมือนที่จริงเหรอ มีด
จ้า เออ เดี๋ยวไปฝาก เออ ต้องโน่น
นี่เจ้า ตอนนี้ข้าวหลามก็เริ่มสุกนะเจ้า เปื้อนน้องเบญก็จะลองปอกผ่อนะเจ้าว่า กิ๋นได้หรือยังนะเจ้าเนาะ ติดเตี้ยดีก่อนะเจ้า
แม่หมื่นจะกินเนื้อเหรอครับ แม่หมื่น
อ๋อ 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 ไอ้กี้ ไอ้กี้
นี่เจ้า วันนี้ วันนี้มากินย่างข้าวหลามกันนะเจ้าเนาะ
อะไรพี่
เผาข้าวหลามกัน
ผมคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว
นี่เจ้าน้องๆเขารวมญาติกัน
กินข้างบน
รวมเปื่อน
เดินลงมาชมวิวไงใช่ไหม
นี่
เยอะใครอยู่ฝ่ายผมอ่ะ
เนี่ยพี่เอาพี่น้อยเนี่ย
อ๋อพี่น้อยเหรอ
มึงไม่ได้บอกว่าพี่เขาจะมาบอกว่า
ผมผมไม่ได้บอกเพราะว่าเขาทำงานอยู่ แต่ว่าสี่โมงเดี๋ยวมาแล้วก็จะบอกที่ไหนได้
ฮะ
วันนี้คนยาการกะ
ไอ้มันเนาะ
นี่เจ้านานๆที่จะได้รวมตัวกันนะเจ้า แต่ละคนก็มาจากคนละตีหมดเลยนะเจ้าทำงานอยู่คนละเขตนะเจ้ามารวมตัวกันนานๆที่จะได้รวมตัวกันแบบนี้นะเจ้าความสุขในต่างแดนนะเจ้าย่างจีนหมูกินด้วยกันนะเจ้าพูดคุยกันสารทุกข์สุขดิบนะเจ้าเนาะวันนี้น้องเบนเขาก็เอาหมูมาปิ้งนะเจ้าคือเพื่อนๆกินเต็มที่เลยนะเจ้าเพราะว่าเท่าแกเอาหมูมาให้น้องเบนเขาลายอยู่นะเจ้า
เออฝั่งนี้โอเคอยู่
นี่จะเผาข้าวหลามกัน ตอนนี้ข้าวหลามก็เริ่มสุกกันแล้วนะเจ้าเนาะฝั่งผู้ชายกับเริ่มเอามาเสิร์ฟแล้วนะเจ้า
มันติดเอีย
เตี้ยเตี้ย
ถ้าตุ๊บบ่ได้นะ
สุกสุกแล้ว
โอ้นี่มาได้กลับมาได้แหละฮอดฮอดนะ
อย่างไรนี่
เอาเขาเอาเขาเปิดจิ้มเลย
เอาไอ้
เอาใครเป็นคนชิมใครเป็นคนชิม
เอาไอ้มากินนะ
เอา
นี่ไม่เก่ามึงจิ้มพอ
ไม่เกาดิมั้ง
จิ้มพอ
อันนี้ไม่เก่าไหนไม่เก่าปีแล้ว
เออ
กินเลยกินเลยกินเลย
วันอื่นเนี่ย
ต้น
ไม่เก่าบอกปีแล้วแหละตีตัดไป
ยอมได้วันนี้มันต้องยอม
เออวันนี้ไอ้จึงเหมือนยอม
นี่พอดีเลยต้น
มายอม
เนี่ย
วัน
อัน
ข้าวหลามจ้ะ
นี้เนี่ยเร็ว
นี้เดี๋ยว
วันนี้ไอ้เหมือนยอม
ขนาด
ต้นล้ำหวาน ถ้าบอกหวานเฮ้ยเตะเลย
ข้าวหลามนะครับ
กินข้าวหลาม
หวาน หวานชิมดู
ต้องป้ากัน
ช่วย
หวานหวานหวานเชื่อพี่ดิต้นไฟนะหวาน
ต่อ ตัว
อีสาน
ปอกข้าวหลามนี่เจ้า
ฮักฮัก
เนี่ย
ไม่เก่าดีกว่า
แล้วเก่าที่ไหน
ไม่เก่าที่เล่าไว้เขาแล้วอ่ะ
จริงอ่ะ
ก็ โอ้ยเรียกว่าเป็นยัง
เมียทิ้งอ่ะ
นี่เจ้าข้าวหลามข้าวหลาม
เมียเมียเมียเหมือนคนสกลนคร
เป็นเตี้ยเตี้ยดีขนาดเนาะ
ละคิงนี่
มาสู้มาสู้
บะแมน
คนใต้มันมาสู้
เอาบอกซื่อๆว่า
กับบอกแล้วที่เหนียวตะโกนกับธรรมดาแบบแปลกเพราะมันเกี่ยวไงเพราะไฟบ่ถึงไง
กาดกุยซื้อนครเนี่ย แต่บ้านเนี่ยแหละ ตอนนั้นนี่
ไฟบ่ถึงอ่ะ
เตี้ยบอกใกล้
โอ้หวานมาก
หม้อก็ตัว
แต่แต่แต่ในส่วนที่ชุกมัน
หวานมาก
น่าก็
ไม่เก่าดีกว่าวะ
ระวังนะ
ไม้ไหนดีกว่าพี่ ไม่เก่า
ไม่เก่า
ฮะ
หอมหวานขนาด
หวาน
หม้อก็ ปอหวานไหม
หมอขนาดครับผม
เสียฮะเลยเอาข้าวหลามไปให้เมียกะ
เอาเฮ้ยกัน
เนาะอะไร
เอาไปเลยชีบอก ชีบอกเดี๋ยวเราไปเยี่ยมกันนะ
แอกเบี้ยเลยเว้ย
มาวันนี้จัดเถอะกินข้าวเลย
มาอยู่เกาหลีเนี่ย
เอาข้าวหลามวันนี้น้องๆม่วนกันขนาดนะเจ้าถึงจะทำงานเหนื่อยนะเจ้า ถ้าได้หยุดแล้วได้มาผ่อนคลายกันแบบนี้นะเจ้าก็มีความสุขขนาดเลยเจ้า คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อีกก่อนนะเจ้าน้องเบนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปน้องๆจิมเจ้า